เผาอะไรยังไงเกษตรจะตัดไล่เรา
ดีนี่ดี
ก็ต้องป้องกันตัวเอง
ป้องกันของใครของเรา ถูกตัด
ก็ระวังดีอยู่ค่ะทุก
พอดีทีมเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรก็มีเกษตรตำบลนะคะนายที่คอยออกพื้นที่ เคลื่อนที่เร็วเลยค่ะ เพราะว่าจุด hotspot จะมีเจ้าหน้าที่รับผิดชอบอยู่4ท่าน แต่ละท่านก็จะประสานในกลุ่มไลน์หลังจากกลุ่มไลน์เสร็จเจ้าหน้าที่รับผิดชอบตำบลต้องออกพร้อมกับเกษตรอำเภอ
ต้องออกนะ
ค่ะออกค่ะ
ต้องออกทุกเคส
ออกทุกเคสพร้อมกับท่านปลัดอาวุโสค่ะไปด้วยกันทีมงานปกครองตำรวจแล้วก็เกษตรไปด้วยกันค่ะ3หน่วยงาน
แล้ววันนี้ไอ้ผมกับผู้นำต้องขออนุญาตนายต้องหนีจากหน่วยเลือกตั้งมา รักษาหน่วยเลือกตั้งนะครับ
นี่จะปล่อยแล้วเนี่ยจะปล่อยให้ไป
ช่วงเช้านะครับต้องมาดับไฟด้วยตนเองนะครับ
เขาแน่น
ก็บริหารเวลาให้ดีแล้วกัน
ครับครับ
นะ
ของเทศบาลเท่ากับพร้อมเต็มที่มันทะล่องเนาะมันว่า
ครับครับครับ
สวัสดีครับท่านรองนายก
เทศบาลทุ่งหลวงทุ่งกุลาโซนทุ่งกุลาเข้มแข็ง
อันนี้คือนี่คือโซนทุ่งกุลาแล้ว
ใช่ค่ะ
เข้มแข็งนาย
ทุ่งกุลาร้องไห้
กำนันผู้ใหญ่
มันจะไปข้ามเขตคือฝั่งทุ่งหลวงกับฝั่งสกูตรงที่ถนนฝั่งสุรินทร์
ปัทม
จะเป็นทุ่งหลวงครับเป็นเขตแดนของทุ่งหลวงกับไอ้ทุ่งกุลาแล้วก็คาบเกี่ยวกับสกู ครับสามตำบล